แทบกรี๊ดโบว์ เมลดาใส่เสื้อตัวนี้ไปทะเลแหวกลึกมากโคตรแซ่บเลยเป็นอีกหนึ่งนางเอกช่องสามที่ตอนนี้บอกเลยว่าฮอตสุดๆสำหรับโบว์ เมลดา เพราะนอกจากเรื่องงานจะรุ่งแล้ว เรื่องหัวใจก็ไม่ธรรมดา หลังจากที่ปลูกต้นรักกับพระเอกร่วมช่องอเล็กธีรเดชก็ดูเหมือนว่าโลกทั้งใบนั้นจะสีชมพูพิงค์เลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดโบว์ เมลดาได้ปล่อยภาพสุดน่ารักปนเซ็กซี่ออกมาให้ได้รับชมกัน โดยภาพนี้สาวโบสวมใส่เสื้อแหวกอกแบบไร้กระดุม แถมยังโชว์ผิวขาวๆ บอกเลยว่าภาพเซตนี้ใครเห็นเป็นต้องกระชุ่มกระชวยหัวใจ หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้น ต่างมีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิจีน่าเดอะเฟสคอมเมนต์ว่าเป็นสาวแล้ว นาวทิสานาถคอมเมนต์ว่าสวยมาก น้องอันดานักแสดงร่วมช่องได้คอมเมนต์ว่าจะน่ารักสะบัดทุกรูปเลยเหรอคะ นอกจากนี้ยังมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักเพียบเลยค่ะ